รูทโอเวอร์เฮดใส่เป็นตอ เหตุการณ์บ่คาดคิด สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ช่างเชื่อมเขมราฐสู่คู่สู่คนนะครับเพื่อนครับ มาครับเพื่อนครับ เราจะพาไปเชื่อมอัลลอย P92 นะครับ หนาๆ 6 เซน 7 เซนนะครับ เดี๋ยวจะมารูดข้างบนแล้วนะครับเพื่อนครับ จากเมื่อวานนี้นะครับ เราไปรูด 28 นิ้วนะครับ วันนี้เราย้ายอีกแล้วนะครับ ย้ายของมารูด 16 นิ้วนะครับ ข้อหนานะครับ เป็น P92 นะครับ เอา เดี๋ยวจะพาไปชมนำกันนะครับ ให้ตาหนูรูดก่อนแล้วนะครับ นิ่งกิ๊บนะครับ ผู้เฒ่ารูดโอเวอร์เฮดก่อนนะครับ คนถ้าเพิ่นเชื่อมลีลาผู้เฒ่าเชื่อมหัวลอยนะครับ ได้ใส่แบบหัวลอยนะครับ เบิ่งใส่ข้างในเพิ่นนะครับครับ เหมือนเดิมนะครับ ลวดโอเวอร์เฮดข้างในนะครับ ป้อนลวดโยงในเลยนะครับครับ อย่าให้ลวดขาดนะครับครับ ซีลเราจะปล่อยเป็นสองเส้นไปเลยนะครับครับ เต็มสตรีมเย็นเจี๊ยบนะครับ การบล็อกซีลเป็นซีลละลายนะครับ จะบล็อกอยู่ประมาณระยะจากจ้อยเชื่อมไป 50 เซนถึง 60 เซนนะครับ บล็อกสองชั้นสามชั้นนะครับ ไปชมนำกันนะครับ เดี๋ยวจะช่างเชื่อมเขมราฐจะสาธิตการเชื่อมหลากหลายนะครับวันนี้ครับ มีหลากหลายหลากสไตล์นะครับ ลวดเชื่อมที่ใช้นะครับ PR 91 นะครับ ขีด B92 นะครับ ลวด 2.4 มิลนะครับ ลวดอัลลอย P92 ก็จะประมาณนี้นะครับ เชื่อมแบบอื่นๆแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะลวดใส่ไปโอเวอร์เฮดนะครับ เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดบ่คาดฝันนะครับ หน่อไม้เกิดหรือว่าตอเกิดถี่ยิบเลยนะครับเพื่อนครับ ช่างเชื่อมเขมราฐรูดไว้ <laughs> มื้อนี้จักเป็นมื้อหยังนะครับ รูดใส่ก็บ่ค่อยดีนะครับ เอา ผ่านำกันนะครับเพื่อนครับ มันเป็นตอก็ต้องผ่าออกนะครับ มื้อนี้จักเป็นมื้ออีหยังนะครับ มื้อเชื่อมบ่ดีเลยนะครับ ผ่าตั้งแต่โอเวอร์เฮดจนฮอดจบใส่เลยนะครับครับ ใส่เป็นตอนะครับมื้อนี้ครับ P92 ใส่เป็นตอ เฮาก็ได้ใช้อุปกรณ์นะครับ การเคลียร์ไส้เซาะไส้นะครับ อุปกรณ์พิเศษเฮานะครับ ที่ทางเซฟตี้เพิ่นบ่ยอมรับจักเทื่อนะครับ อุปกรณ์แบบนี้นะครับ เฮาก็ทำการส่องเบิ่งนะครับ เฮาผ่าออกแล้ว เฮาก็ส่องเบิ่งมันเคลียร์เศษเสี้ยนมันออกเบิดบ่นะครับ ถ้าออกบ่เบิด เฮาก็มันเคลียร์ผ่าออกให้มันเบิดนะครับ จนว่าบ่มีเศษมีเสี้ยนนะครับ มันจะได้หลอมดีๆนะครับ เอ็กซเรย์อยู่ที่จะได้ผ่านนะครับ เศษนาเรจะได้ผ่านนะครับ หลังจากเฮาเจาะเฮาเจียแล้วนะครับ เฮาก็เชื่อมถมไปเลยนะครับ ก็ส่องเบิ่งนำนะครับ เชื่อมเสร็จก็ส่องเบิ่งนำนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นตออีกนะครับ มื้อนี้จักเป็นมื้ออีหยังนะครับ เชื่อมก็บ่ค่อยดีนะครับ ซีลกระโดดอยู่ แต่ก็เชื่อมบ่ค่อยดีนะครับ เป็นตอเป็นอันนี้ไปใส่ออกไงเป็นตอเนี่ยก็ได้ผ่าจนเมื่อยแหละนะครับ ครับ จ้อยนี่ครับ เชื่อมไปก็ระแวงไปนะครับ ย้านงานเป็นต่อ ไส้บ่หลอมนะครับ เชื่อมเสร็จก็ลองส่องเบิ่งนำนะครับ ตรวจสอบให้ดีนะครับ ให้มันหลอมบ่นะครับ ไส้เป็นต่อบ่ ไส้ใหญ่บ่นะครับ เป็นขุยบ่นะครับ ตรวจสอบดีๆ นะครับ หลังจากเฮาตรวจสอบแล้ว เฮาก็ได้เชื่อมจบเลยนะครับ รูดใส่เสร็จนะครับ ก็อย่าลืมเจียขาวๆ นะครับ เจียขาวๆ เนียนๆ นะครับ พาดมาจะได้พาดง่ายๆ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ